วันนี้จะมาบอกถึงวิธีการเก็บกระป๋องและขวดที่นอร์เวย์ไปขายกันค่ะ
ซึ่งขวดที่เราจะเอาไปขายได้นะคะ ก็จะมีพวกขวดพลาสติก แล้วก็กระป๋องอลูมิเนียมแบบนี้ ขวดแก้วขายไม่ได้นะ ซึ่งขวดที่ขายได้อะมันจะมีเขียนราคาบอกอยู่ อันนี้จะได้2โครน ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ6บาท ส่วนถ้าเป็นกระป๋องนะคะ พยายามอย่าบีบนะ อย่าแบบอย่างเงี้ย มันจะขายไม่ได้ พยายามให้มันทรงรูปเดิมไว้ แล้วก็นี่2แผ่น ตึ้งๆก็ได้2โครนนะคะ6บาทเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ขวดใหญ่ 1.5 ลิตร จะอยู่ที่ราคา3แผ่น ก็คือ3โครน ประมาณ9บาท 10 บาท ประมาณนี้ค่ะ ไปขายกันดีกว่า วันนี้เราจะไปขาย1ถุง เดี๋ยวดูกันว่าได้กี่บาท
มาแล้วซึ่งร้านที่เราจะไปขายวันนี้นะคะ ชื่อว่าโจ๊กเกอร์เนาะซึ่งปกติแล้วเราสามารถไปขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้ทุกที่เลย ไม่ว่าจะเป็นโจ๊กเกอร์กีวีเมนี่นะคะ แล้วพอเข้าร้านมาก็พยายามมองหาตู้สีแดงๆแบบนี้ มันจะเขียนว่า pant เนาะก็ไปถึงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงค่ะ หยอดเข้าไปเลย หยอดขวดเข้าไป หยอดกระป๋องเข้าไป หยอดหยอดหยอด แล้วมันก็จะขึ้นตัวเลขจำนวนเงินที่เราได้ด้านข้างนี่ตอนนี้ได้5คนแล้ว ก็หยอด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 เสร็จนะคะ มันจะขึ้นมา2ปุ่มสีเขียวกับสีเหลือง ให้กดสีเขียวเนาะ ถ้าจะเอาเงินคืน แต่สีเหลืองคือบริจาคให้กับสภากาชาดค่ะ นี่พอกดเสร็จก็จะได้ใบเสร็จออกมานะคะ วันนี้ได้ 48 โครน อ่ะ แวะล้างมือก่อน เขามีอ่างล้างมือ 48 โครนกินอะไรได้บ้าง อ่ะ มาส่องกัน ป๊อปคอร์น1ถุงประมาณนี้ ขนมกรุบกริบ ค่าขนมมาเนาะ แล้วเราก็ยื่นใบนี้นะคะ ที่หน้าเคาน์เตอร์ เอ้ย แล้วก็เสียงสวรรค์มาแล้ว นี่ จริงๆจะเอาเงินสดคืนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาใบเสร็จเนี่ยไปเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าก็ได้ค่ะ ไปแล้วนะ วันนี้ก็ได้มาประมาณ 150 บาท เย้ กลับบ้านได้